จำรหัส
เรียนคุณครูและเพื่อนๆที่รักทุกคน ก่อนอื่น ดิฉัน นางสาวนุชนาถ น้อยหา ขอขอบพระคุณในโอกาสอันสำคัญนี้ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้เพื่อกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ การเสียสละเพื่อส่วนรวม ซึ่งเป็นหัวข้อที่ดิฉันเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ล้วนเคยพบเห็นหรือเคยมีประสบการณ์กับคำคำนี้มาแล้วทั้งสิ้น ในสังคมของเรานั้น การอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและร่มเย็น ย่อมเกิดจากการเข้าใจซึ่งกันและกัน และการเสียสละก็เป็นรากฐานสำคัญของความเข้าใจนั้น การเสียสละหมายถึง การย่อมสละผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างการแบ่งปันอาหารให้เพื่อน การเสียสละเวลาเพื่อช่วยโรงเรียน หรือการให้กำลังใจผู้อื่นในยามที่เขาท้อแท้ ล้วนเป็นตัวอย่างของการเสียสละที่สร้างคุณค่าให้กับผู้คน ดิฉันเชื่อว่าการเสียสละไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป แต่ควรเริ่มจากใจ เริ่มจากตัวเราเอง เช่น ในฐานะนักเรียน เราอาจเสียสละเวลาว่างของเรามาช่วยคุณครูเก็บกวาดห้องเรียน ช่วยเพื่อนที่เรียนไม่เข้าใจหรือเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเพื่อชุมชน สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อนำมารวมกันก็สามารถสร้างสังคมที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยน้ำใจไมตรี ดิฉันขอยกตัวอย่างบุคคลผู้เสียสละที่เราทุกคนรู้จักดี เช่น พี่ๆอาสาสมัครกู้ภัย แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พวกเขาได้เสียสละเวลาส่วนตัว ความสะดวกสบาย และแม้แต่ความปลอดภัยของตนเอง เพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยไม่หวังผลตอบแทน นี่คือแบบอย่างของการเสียสละเพื่อส่วนรวม หากสังคมเต็มไปด้วยผู้ที่รู้จักเสียสละ ประเทศของเราย่อมเจริญก้าวหน้าและมั่นคง เพราะคนในชาติพร้อมจะช่วยเหลือกันไม่ทอดทิ้งกันในยามยากลำบาก ขอเพียงเริ่มจากจุดเล็กๆที่ตัวเรา แล้วขยายออกไปสู่ครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และสังคมวงกว้าง ดิฉันขอฝากข้อคิดสั้นๆ ไว้ว่า การเสียสละคือ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่กลับได้รับสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด นั่นคือความสุขในใจของผู้ให้เอง สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นเกียรติรับฟัง และหวังว่าคำพูดเล็กๆในวันนี้จะจุดประกายความคิดให้พวกเราหันมาเสียสละเพื่อส่วนรวมมากยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ